แต่มองไปเห็นไม่ได้มองไปไม่มีเด็กเลยดูไม่เป็น
เด็กวัยหนูอะเหรอ วัยหนูวัยขี้เกียจ ปอขี้ไก่ อยากเป็นวัยรุ่น เออ มันกินเบียร์ โอ้ มันกินเบียร์กันละ อย่ากินนะลูกนะ ระวังนะ เออ มาเนี่ยน้องนนท์ไปทางนี้สิ บ้านเรา
ไม่จะบอกอะไร แต่นี่มีแต่มองปลายกันเลยไม่มี
หนูล่ะ วัยหนูมีไหมลูก นนท์ วัยหนูไปไหนกันหมดเนี่ย
ฮะ
วัยหนูไปไหนกันหมด
ในบ้าน
เล่นเกม
ทำอะไรกันได้ไหมไม่ส่งมา
เนาะ เดินช้าๆสิแม่เดินไม่ทันอ่ะขาแม่สั้น
นี่ผ่านจากก้านแม่ดู
มีกล้ามขาแล้วเหรอ
นี่เนี่ยดูสิดูเนี่ย
อืม เดินขึ้นเขาทุกวันเหรอ
ห้าปี
ดูดูดอกไม้สิสวยมากเลยดู เนี่ย ดอกไม้ สวยอ่ะ สวยไหม
ใช่
มันปิดเทอมไปหาขับรถส่งของไป อู้กุหลาบป่าสวยมากเลยกุหลาบป่า กุหลาบป่าสวยอ่ะ ดูสิสวยไหม
นะฮะ
สวยเนาะ
ไป
ไปธรรมชาติ
หน้าหนาวไม่มีนะแบบนี้หน้าหนาว
หน้าหนาวมันอู้ดูสิดกมากเลยน้องนนท์ดู น่าเป็นพวงเลย
ไอ้ของเขานะเข้าไปไม่ได้นะเพราะเป็นพื้นที่
ดูดูดูข้างหน้า
เขาปลูกเขาเป็นบ้านเขาเนี่ยแบบบ้านเขา
ไปไปเด็ดเอาได้ไหม อู้ดอกไม้
แม่
แบบร้านแบบนี้มีไอติมปะเนี่ย
ไม่ไม่มีคนซื้อหรอกแม่เพราะว่ามันไม่ค่อย
เหรอน้องนนท์ดอกอะไรเนี่ยเหม็นมากเลยเดินผ่านทีไรเหม็นเหม็น
ตรงนี้ไม่รู้นี่
<laughs> เหม็นมากเลย โอ้แล้วนี่ดอกอะไรเนี่ยใหญ่มากเลย เนี่ย ดอกอะไรวะเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเลย